Vega Fiber Mix Berry Collagen
ปิมเนี่ยเป็นคนที่ถ่ายยากมาก ถ่ายรูปเหรอ เปล่าทุกคน ถ่ายท้อง
ปิมมีโอกาสได้ไปอ่านคอลัมน์วิจัยทางสุขภาพเขาบอกว่าการที่เราทานไฟเบอร์เนี่ยจะทำให้เรากลับมาถ่ายท้องเองได้ทุกคน Vega Fiber Mix Berry Collagen งาน แอล เอส ต้องมางานผิวออร่าต้องเข้า แล้วเราอ่ะเห็นว่าเจ้าตัวนี้เนี่ยมันมีทั้งไฟเบอร์ด้วยแล้วมันก็มีทั้งคอลลาเจนด้วยรู้สึกว่าจบภายในตัวเดียวเลยอ่ะช่วยกระตุ้นการขับถ่ายด้วยสารสกัดจากธรรมชาติ ช่วยลดของเสียตกค้างภายในลำไส้ลดแบคทีเรียที่ไม่ดีต่อการขับถ่าย และที่สำคัญก็คือเพิ่มความเปล่งปลั่งให้กับผิวด้วยคอลลาเจนไตรเปปไทด์เป็นคอลลาเจนที่มีโมเลกุลเล็กมากร่างกายเราเนี่ยสามารถดูดซึมได้อย่างรวดเร็วนะแล้วก็เร่งกระบวนการทำงานของคอลลาเจนด้วยสารสกัดจาก mixed berry
รสชาติอร่อยนะ จะเป็น mixed berry แบบเข้มๆ
ปิมก็จะทานน้องเขาก่อนเข้านอนนะเวลาตื่นเช้ามาก็จะได้ถ่ายท้องเลยที่ชอบมากๆทุกคนก็คือถ่ายท้องแบบม้วนเดียวจบไม่ปวดไม่บิดระหว่างวันเลยทุกรู้สึกดีมากๆส่วนในเรื่องผิวพรรณเนี่ยผิวเราอ่ะมันนุ่มมันลื่นขึ้นให้ feel แบบว่าผิวลูกคุณหนูแนะนำมากๆจริงๆทุกคนปิมทานแล้วปิมรู้สึกชอบมากๆปิมอะทานน้องตัวนี้ควบคู่กับการออกกำลังกายใจนะอยากสั่งซื้อปิมซื้อผ่านแฟนเพจ Facebook ของเขานะ Vega Fiber หรือว่าถ้าใครเนี่ย add ไลน์เขาก็คือ ไลน์ at Vega Fiber ที เอช